วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้แทนพระองค์ ประธานทุนมูลนิธิคุณพุ่ม ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีนางสาวพนารัตน์ วสุวัฒนศรี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้กล่าวรายงานและเบิกตัวผู้รับประทานทุนจำนวน 109 ทุน อีกทั้งมีการมอบชุดแบ่งปันความสุขให้กับน้องคนพิเศษจำนวน 109 ชุด และมีการจัดตั้งโรงทาน สนับสนุนอาหาร เครื่องดื่ม ให้กับผู้เข้าร่วมรับทุน จากคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และผู้ใหญ่ใจดี